สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวจะสอน ตกแต่งห้องนอนนะครับ ด้วยการเอาโมเดลจาก 3D Warehouse เข้ามานะครับ จากครั้งที่แล้วนะครับ เราก็ได้ตกแต่งไปคือ ห้องนั่งเล่นตรงนี้นะครับ ซึ่งตอนนั้นก็ ทำให้คอมเราช้าลงนะครับ ก็ไม่เป็นไร ทีนี้ จากครั้งที่แล้วผมพาเอาเข้ามาด้วยไอ้ Component นะครับ ก็ไปที่ Windows แล้วก็ Default Tray ใช่ไหมครับ แล้วก็เลือก Show Tray ทีนี้จะมีตัวที่ขึ้นมาข้างๆ นะครับ แท็บของ Component นะครับ Component ซึ่งถ้าเราอยากได้อะไรเราค้นหาตรงนี้เลยนะครับ เช่น flower นะครับ ก็ค้นหาตรงนี้ได้เลยอย่างง่ายนะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากเห็นแบบเต็มๆนะครับว่ามีอะไรบ้าง เลือกแบบ เยอะเลย มีให้เลือกเยอะนะครับ ก็ไปที่ 3D Warehouse นะครับ จากครั้งที่แล้วผมไม่ได้มีอีเมลของตัว 3D Warehouse นะครับ ก็เลยไม่ได้พาเข้าไป ทีนี้เราจะมาเข้า 3D Warehouse กันนะครับถ้าเราเปิดเมนูขึ้นมาแบบ Large Tool Set นะครับ จะมีตรงนี้ขึ้นมาเป็น 3D Warehouse นะครับ หรือถ้าใครไม่ได้เปิดขึ้นมาก็ไปที่ Windows แล้วก็เลือกที่ 3D Warehouse ตรงนี้นะครับแล้วก็เปิดขึ้นมา โอเค ทีนี้ห้องนอนนะครับ ก็ จะมีเตียงเนาะ ผมก็เลยต้องหาคำว่าเตียงก่อนนะครับ ก็ bed นะครับ ก็อาจจะมีเตียงขึ้นมาให้นะครับ ให้เราเลือกสรรว่าเราชอบเตียงประเภทไหนนะครับ เห็นไหมครับ คือเราจะเห็นว่าโมเดลในตรงนี้จะใหญ่มากนะครับ แล้วก็มองเห็นได้ง่าย แล้วก็เราเลือกได้ง่ายว่าจะเอาลงห้องเราด้วยโทนไหนนะครับ จากตัวบ้านนะครับที่เป็นโทนสีน้ำตาลแล้วก็สีดำขาวนะครับ ดังนั้นโทนของเตียงก็จะเป็นโทนเดียวกัน จะเป็นสีเข้มนะครับ ผมอยากได้สีโทนมืดตัวนี้นะครับ ผมอยากได้ตัวนี้ เดี๋ยวลองดูก่อน เอาสีประมาณนี้นะครับ แต่ดูประเภทเตียงก่อน คือถ้าเราเอาแบบ สีน้ำตาลมาเราก็ต้องมาลงสีใหม่นะครับ อย่างเช่นเอานี้ ผมอยากได้ตัวนี้แล้วกัน เอาเป็นตัวนี้นะครับ แต่ว่าเราจะมาลงสีใหม่อีกรอบนึงนะครับ ตัวนี้แหละ เห็นไหมครับ กดตรงนี้ เห็นไหมครับ ดาวน์โหลด คลิก แยก โอเค พอเข้ามาเสร็จแล้ว เห็นไหมครับ มันจะทำให้คอมเราช้าลงนิดนึง เดี๋ยวผมมา หมุนเตียงใหม่นะครับ ตามขนาดเตียงเนี่ย เดี๋ยวลองดูขนาดเตียงสิ ขนาดเท่าไหร่นะครับ จากหัวจรดท้าย 220 นะ จากนี้ล่ะ ตรงนี้จรดฝั่งนู้นประมาณ 180 ถ้าไม่ผิดนะครับ ทีนี้เรามาหมุนเตียงกัน นะครับ ก็ใช้เครื่องมือ rotate นะครับ ตัวนี้นะ หาจุดหมุนให้มันเป็นสีน้ำเงินนะครับ คลิกจุดหมุนแล้วก็เลื่อนเมาส์ออกไป คลิกขาหมุน เราจะเอาหัวเตียงไปทางไหน ผมว่าจะเอามาทางนี้ หัวเตียงมาทางนี้นะครับตรงนี้ตำแหน่งที่ผมต้องการคลิก เพื่อหยุดการหมุนทีนี้เราก็ย้ายตำแหน่งมาให้มันตรงตามที่เราต้องการโดยการจับตรงขอบเตียง ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มาย้ายลงตำแหน่งที่เราต้องการ นี้หมุนมาแล้วก็อาจจะซูมเข้าไปหรือซูมออกซูมเข้ามาก็ได้ นะครับ วางลงไป จะเห็นว่าเตียงเราพอดีห้องเลย อาจจะวาง ตรงกลางของหน้าต่างพอดีแล้วกัน จะได้ เลื่อนเข้ามา ประมาณนี้ เห็นไหมครับ ถ้าไม่กลางก็เลื่อนอีกนะครับ โอเค คืออย่างที่บอกก็เตียงจาก การออกแบบไว้แล้วนะครับ ก็เป็นนักออกแบบนี่แหละ เอาไปไว้บน 3D Warehouse นะครับ แล้วก็ดึงเข้ามา เห็นไหมครับ ห้องนอนก็จะมีเตียงนะครับจริงๆฝั่งนี้ผมอยากได้ทีวีเข้ามา แต่ว่ามันเป็นหน้าต่างไปแล้วนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเรามา จำลองนะครับ ด้วยการปิดหน้าต่างตัวนี้ไปเลยนะครับโอเค ผมจะใช้ select นะครับ ตัวนี้มันเป็นกรุ๊ปเดียวกันนะครับ ผมดับเบิลคลิกเข้าไป ผมจะปิดหน้าต่างตัวนี้ด้วยการสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาเลย ปิดไปเลยนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกออกข้างนอกตึกโอเค ลองดูซิ ไม่เอา เอาแก้ใหม่อีกรอบ ดับเบิลคลิกเข้าไป ใหม่นะครับ ผมลบออกนะ ใช้เครื่องมือ select 1 2 3 คลิกเลือก ตัวรูปที่ผมวาดไปเมื่อกี้ 1 2 3 ลบออก ทีนี้ออกจากกรุ๊ปนะครับ ลบหน้าต่างออกด้วย โอเค แล้วฝั่งนี้ล่ะเป็นไง ผมคลิกเข้าไป ฝั่งนี้ผมก็จะเอาออกด้วยนะครับ พอขีดเส้นเสร็จแล้วก็ยางลบลบออกเนาะ ลบเส้นตัดออก จะเป็นพื้นที่ว่างนะครับ ตรงนี้นะ ไม่มีหน้าต่างนะครับ เป็นพื้นที่นะ คอมช้าลง นะครับ โอเค เป็นพื้นที่ตรงนี้ละ จะมีเตียงนะครับ แล้วก็ผมจะทำตัว built-in แล้วกันนะครับ อันนี้ออกแบบเองแล้วกันนะครับ ทีนี้ built-in นะครับ ผมก็วัดจากพื้นขึ้นมานะครับ ส่วนสูงประมาณ ใช้ประมาณ 70 เซนติเมตรนะครับ จากพื้นเนาะ ทีนี้ผมก็จะวัดเข้ามาฝั่งนี้ 60 โอเค ฝั่งนี้อีก 60 นะครับ เสร็จแล้วส่วนตรงกลางเราจะเป็นชั้นวางนะครับ โดยชั้นผมจะ เอาเป็นไม้นะครับ ขนาด4คูณ เอาเป็น 8 แล้วกัน8คูณ170 8, 170 นะครับ Enter โอเค ตัวนี้เราต้องศึกษาตัวขนาดไม้ด้วยนะ ว่าเราจะออกมาเท่าไหร่นะครับ ว่าขนาดมันมีขนาดเท่าไหร่บ้างเวลาเราออกแบบนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะดึงออกมาประมาณ เดี๋ยวดูซิ ดูพื้นที่เราตรงนี้ซิเยอะไหม ไม่เยอะนะครับ ดังนั้นเราจะเอาออกมาประมาณ 30 เซนติเมตรนะครับ เล็กๆ เอาไว้วางรีโมทนะครับ รีโมททีวี เสร็จแล้วอันนี้ก็เอาเป็นวางแล้วกัน ส่วนของ ความช้านะฮะ ส่วนต่อมาทีนี้ พื้นที่ตรงนี้นะครับ พื้นที่ตรงกลาง เดี๋ยวผมจะ สร้างเป็น ตัวไม้อัดนะครับ ยิงขึ้นมา ออกจากพื้นนะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วจะมีชั้นข้างบนนะครับ เดี๋ยววัดลงมาอีกประมาณ วัดจากขอบนี้นะครับ ลงมาประมาณสัก 40 เซนติเมตรนะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราจะมีชั้นข้างบนนะครับ โดยการใช้ไม้อัดเหมือนกัน ชั้นเราก็จะวางยาวไปเลยนะครับ ไม้อัดก็ขนาด 4, 170 แล้วกัน ไม่ใหญ่มาก อันนี้ ก็ผ่าออกมานะครับ ชั้นจากข้างบนเนี่ย เราจะไม่เยอะเท่าชั้นข้างล่างนะครับ ก็จะขนาดประมาณ 20 เซนนะครับ คอมค้างละ ผลักตัวนี้มา ผิดนะครับ ตัวนี้นะครับ ผลักออกมา 20 เซน จะเป็นชั้นแบบนี้ โอเค ตรงนี้ทีวี อันนี้มีชั้นนะครับ ฝั่งข้างๆ เดี๋ยวผมทำชั้นเพิ่มนะครับ จะได้ให้มันดูดีหน่อย นี่เนาะ เอาไปสัก 30 นะครับ ฝั่งนี้เข้ามาอีก เดี๋ยววัดใหม่สิ จะขอบบนจริงไหมเนี่ย โอเค 30 นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะทำชั้นลงมา สัก 2 ชั้นนะครับ เดี๋ยวเราซูมเข้ามาก่อน ดูใต้มันนะ แล้วก็ จากขอบตรงนี้ลงมา 30 เซนติเมตร จากขอบตรงนี้ลงมา 4 เซนติเมตร เอาสัก 3 แล้วกัน 3 เซนติเมตรนะครับ เป็นไม้อัด แล้วก็ลงมาอีก 30 แล้วก็ลงมาอีก 3 นะครับ ประมาณนี้ คือเวลาซูมเอาอ่ะ มันจะมาโดนผนังใช่ไหมครับ ผมก็ต้องกดซูมเอาออกมาไกลๆเพื่อมันหลุดจากผนัง มาดูข้างนอก โอเค ประมาณนี้ แล้วผมก็ใช้ rectangle นะครับ วาดลงมาตรงนี้ ตามจุดที่สร้างไว้นะครับ นะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้วางพวก ของตกแต่งนะครับ แจกันนะครับ หรือว่า รูปถ่าย นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือภายในห้องเนาะ ส่วน อันที่ไกด์นะครับ เส้นไกด์เราลบออกได้เนาะ ตัวนี้ผมไม่ได้ใช้แล้ว ลบออกได้ ลบออกได้ ก็จะประมาณนี้นะครับ คร่าวๆ ทีนี้เราลงสีกันเนาะนะครับ ซึ่งตัวสีเราจะเน้นเป็นสีโทนมืดเนาะ อย่างที่บอกนะครับ ดังนั้น ก็คลิกที่ถังสีนะครับ แล้วก็เลือกสี ก่อนอื่นเลือกไม้ก่อน ผมจะเอาสีเหมือนไม้เนาะ เอาเป็นวูดนะครับ เลือกประเภทของสีเป็นวูดก็คือไม้ เสร็จแล้วก็เลือกอย่างเงี้ย ประมาณนี้ ส่วนตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ ตกแต่งภายในห้องเนาะ ประมาณนี้นะครับ สวยหรือเปล่า เทหมดเลยดีกว่า คือโทนมันจะมี วางโทนดีๆนะครับ เราลอง เทสีลงไป ถ้าชอบก็ เลือกโทนแบบที่เราต้องการเลย แต่ถ้าไม่ชอบเราก็ต้อง ลองเปลี่ยนดูนะครับ ตัวอย่าง อาจจะ ไม้เยอะเกินไป ผมใช้สี เพิ่มเข้ามาสิ ใช้สีดำล่ะเป็นไงตรงนี้ ไม่โอเค เอาสีขาวนะครับ คือคอมช้าเนาะ เราต้อง อันนี้หน่อย ระวังหน่อยเวลาลงสีนะครับ คือถ้าเรา พลาดลงไปอาจจะ พลาดแล้วก็แก้ไขยากด้วยเนาะ เวลาลงสีเราก็ ละเอียดหน่อยนะครับ จะได้ง่ายเวลาคอมมันช้าเนาะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงกลางตรงนี้เราจะใส่ทีวีแล้วก็ของตกแต่งข้างๆเนาะ ทีนี้เราก็กลับไปที่ 3D Warehouse อีกครั้งหนึ่ง กดตรงนี้ก็ได้นะครับ เปิดขึ้นมา ผมอยากได้ทีวีมีไหมทีวี ทีวีติดผนังแบบนี้เลยนะครับ โหลดเลย จอใหญ่ไปเดี๋ยวเราลดขนาดลงเนาะ วางไว้ก่อน โอเค เสร็จแล้วก็ปรับขนาดนะครับ สเกล คลิกที่มุมเลื่อนลงมา ประมาณนี้ แล้วก็มาเลื่อนตำแหน่งทีวี ให้มันกลางๆหน่อย โอเค ให้ห้องนั่งเล่น ทีนี้ ผมอยากได้ชั้นหนังสือนะครับ ก็เข้าไปอีกนะครับ หรือใครอยากได้แบบไหนโหลดเองก็ได้เนาะ หมายถึงว่าออกแบบเองก็ได้นะครับ ถ้าใครอยากได้ชั้นหนังสือที่เป็นเฉพาะของตัวเองนะครับ คือพอทำไปเยอะๆนะครับ มันก็จะค้างแบบนี้แหละ เพราะว่าจากครั้งที่แล้วก็มีแล้วนะครับ เป็นชั้นนะครับ ชั้นหนังสือแบบนี้แล้วกัน แบบแรกนะครับ เอาแบบแรกก่อนนะครับ ผมเล็งไว้ก่อน เดี๋ยวมาหาดูก่อนว่าแบบไหนน่าสนใจ นะครับ นี่คือตัวอย่างเหมือนเราไปซื้อเฟอร์นิเจอร์นะครับ เรามาเลือกเอง แล้วค่อยเอาไปลงสี เอาไปติดตั้งทีหนึ่ง ลองแบบนี้ดู นะครับ Yes ปัญหาของฉันไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับ วางไปแล้ว นี่ไง สงงเลย เดี๋ยวหมุนก่อนนะครับ ก็ใช้เครื่องมือโรเตท เพราะว่าผมจะติดอีกฝั่งหนึ่ง ให้เป็นสีน้ำเงินนะครับ เสร็จแล้วก็หมุน ส่วนสีผมจะใช้เป็นสีมืดนะ สีดำนะครับ ลงดำไปเลย ลงดำสิ ไม่ได้อีก ดับเบิลคลิกเข้าไปในกลุ่มนะครับ ถ้าจะตกแต่งสี ต้องมาลงสีใหม่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราไปโหลดมา เราก็ต้องลงสีใหม่นะครับ เป็นชิ้น นี่ใจแล้วผมจะเอาสีดำนะครับ นี่ เดี๋ยวผมย้ายออกมาข้างนอกก่อนนะครับ เวลาลงสีมันลงยาก คลิกพื้นที่ว่างก่อน โอเค เสร็จแล้วก็ ย้ายออกมาข้างนอกก่อน แก้ไปทีละชิ้นนะครับ ชิ้นบนชิ้นล่าง ฝึกใช้เมาส์ให้คล่องนะครับ เวลาเราหมุน เวลาเราปรับขนาดหรือปรับมุมมองจะได้ ง่ายนะครับ อย่างผมเนี่ย ก็ใช้เรื่อยๆนะครับ เวลาใช้สอนนะครับ ปกติ แล้วก็เวลาอัดคลิปนี่แหละครับ ก็จะฝึกใช้ แล้วส่วนใหญ่ก็ใช้คอมอยู่เป็นประจำด้วยนะครับ ตัวอย่าง อันนี้เราเปลี่ยนสีนะครับ จากตัวอย่างที่โหลดมาถ้าสีไม่โดนใจเรา เราก็ปรับได้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็ออกจากกรุ๊ปนะครับ ออกจากกรุ๊ปก่อน เสร็จแล้วเราก็ move เข้าไป นะครับ จับตรงที่เราต้องการวางไปสัมผัสกับพื้นตรงไหน เราก็จับตรงนั้นนะครับ ประมาณนี้ สูงไปก็ลงมานิดนึง ฮะ นี่คือชั้นประกอบเข้าไป หารูปถ่าย ทีนี้เข้าไปอีกนะครับ ก็ไปโหลดรูปถ่ายมา ทีนี้เข้ามาก็ Picture นะครับ ลองดูเอาเป็นชิ้นเดียวแล้วกันแบบนี้ หันมาทางนี้อีก เดี๋ยวหมุนนะครับ ใช้เครื่องมือ rotate นะครับในการหมุน หาจุดหมุนด้วยการหาที่ตำแหน่งที่เป็นสีน้ำเงินตรงนี้ก็ได้ คลิกแล้วก็เลื่อนขาหมุนให้มาอยู่ตามระนาบที่เราต้องการ เสร็จแล้วใช้เครื่องมือ move นะครับ จับ เลื่อนเข้าไปชิดกับผนัง ถ้ามันใหญ่ไปเราก็ใช้เครื่องมือ scale นะครับ ย่อขนาดลง แล้วก็ move เข้าไปใหม่ นะครับ ตามตำแหน่งที่เราต้องการ ประมาณนี้ ถือว่าเป็นรูปกรอบแล้วกัน อาจจะดูรกนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไร คือตัวอย่างต้นไม้ล่ะ ทีนี้อยากได้ต้นไม้นะครับ ก็ไปที่เดิมนะครับ 3D Warehouse เสร็จแล้วก็เอาเป็น พืชเล็กๆ น่าจะใช้คำว่า plant โอเค นี่แหละ ผมอยากได้ต้นนี้ นี่ดีกว่า อันนี้แหละ ตั้งไว้ตรงนี้ มองมาจะได้เห็นเป็นต้นไม้เลย นะครับ แล้วก็เอาเข้ามาอีกนะครับ เหมือนเดิม เอาเป็น ตัวนี้นะครับ ลิ้นมังกร ผมรู้จักหรือเปล่านะครับ อันนี้อาจจะลิ้นมังกรนั่นแหละครับ ถ้าผิดนะครับ วางไว้ตรงนี้ ทีนี้ก็มันต้องมีสองฝั่งเนาะ ก็ก๊อปมานะครับ กดคัดลอกตรงนี้ แล้วกดวาง ในสองต้นละเรียบร้อย ห้องนอนเราประมาณนี้แล้วกันห้องนอน นะครับ ก็จะมีทีวี มี รูปภาพแล้วก็ ต้นไม้นิดหน่อยนะครับ ไว้ ฟอกอากาศบ้างนะครับ แล้วก็มีชั้นวางหนังสือเอาไว้อ่านตอนก่อนนอนนะครับ ลองใส่เงาดู เพิ่มเงาก็จะทำให้คอมช้าขึ้นมานิดนึงนะครับ ทีนี้เงาก็จะประมาณนี้ ผมลองหมุนตำแหน่ง โอเคครับ อันนี้คือ เตือนนะครับ ช่วงเดือนแล้วก็ช่วงเวลา อันนี้ ปิดดีกว่า โอเคได้แล้วครับ บ้านครั้งที่แล้วผมสอนทำแต่ตรงนี้นะครับ ส่วนครั้งนี้ก็มาสอนทำข้างในห้องนอน ซึ่งก็มีการ built in ด้วยก็คือตกแต่งเองหรือสร้างเองนะครับ เพราะว่าเราเอาตู้หรือว่าเอา โต๊ะทีวีมาใส่ไม่ได้อย่างเงี้ย พื้นที่แคบเราก็ต้องมา built in นะครับ ส่วนข้างนอกตรงนี้ผมเพิ่มเข้ามาด้วยตัวเองนะครับ ไม่ได้สอนก็หาโต๊ะกินข้าวนะครับ แล้วก็มาวาง นี่วางข้างนอกหน้าบ้าน กินข้าวนอกบ้าน แล้วก็ มีห้องนอนนะครับ โต๊ะทำงานอาจจะเป็นโต๊ะห้องนั่งเล่นนี่แหละ รวมกันเลยเป็นโต๊ะทำงานนะครับ ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใคร มีข้อสงสัยหรือว่าข้อแนะนำอะไรก็เพิ่มเติมมาได้นะครับ ส่วน ถ้าอันไหนมีปัญหาก็ถามมาได้นะครับ สวัสดีครับ